สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวกันให้ชมกับตู้เครื่องมือของ Techman นั่นเอง ตัวนี้หน้าตาของกล่องเขาจะมาในรูปทรงที่เป็นแบบ flight case หรือว่ากล่อง rack นั่นแหละครับ ที่เรานิยมใส่พวกเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์แพงๆ เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการขนส่งครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางเครื่องบินก็ตามนะครับ กล่องของเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นตู้เครื่องมือของ Techman เลย อย่างแรกเรามาดูกันในส่วนของขนาดกันก่อนเลยนะครับ ผมจะเริ่มวัดกันที่ความกว้างอยู่ที่ 61.5 ครับ ตีกลมๆก็คือ 62 เซน ส่วนความยาวทางด้านนี้นะ ผมตีกลมๆก็คือ 70 เซน แล้วก็ความสูงจากตัวพื้นนะ ตีกลมๆ 91 เซน นี่คือขนาดโดยรวมของเขาที่เป็นลักษณะเป็นตู้สี่เหลี่ยมแบบนี้ ในส่วนของตัวล้อเอง ล้อให้มา 4 ล้อ เป็นล้อขนาด 4 นิ้ว มีเบรกให้ 2 ล้อทางด้านนี้นะได้ เราจะเบรกก็ กดเหยียบได้เลยง่ายๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะปลดก็ เตะกลับมาแค่นี้เอง ถัดมาก็จะมีในส่วนของเพจอลูมิเนียมที่เป็นแบรนด์เป็น Techman แบบนี้ แล้วก็ตรงด้านข้างลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวต่อเนาะ เดี๋ยวเราค่อยกางโต๊ะกันให้ดูอีกทีนึง แล้วก็จะมีในส่วนของมือจับมือยกแบบนี้ ก็เหมือนกล่อง rack ทั่วไปเลยแรงนะครับ มีพลาสติกเสริมมาช่วยในเรื่องของการยกด้วยนะครับ เวลายกขึ้นนะครับ ก็สามารถยกได้เลย แล้วปล่อยก็จะเก็บเข้าที่อัตโนมัตินะ ส่วนตรงด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเรียบๆนะครับ ด้านข้างก็จะมีเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลยแต่ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ แบบนี้เลย อันนี้คือลักษณะที่เราจะเก็บพร้อมที่จะเคลื่อนย้าย แต่ถ้าเราต้องการที่จะใช้งาน มันจะมีฟังก์ชันที่เราสามารถเปิดออกมาได้ครับ ก็คือตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ เขาจะมีตัวล็อกอยู่ เราก็บิดล็อกได้เลยครับ ตึ๊บ ตัวปลดล็อก ซึ่งสะดวกและก็ง่ายนะ เนี่ย เป็นแบบตัวล็อกอลูมิเนียมเลยนะครับ ปึ๊บ กดล็อก ก็คือถ้าจะปลดก็ปิด แค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็สามารถพับไปอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ยกออกมาแบบนี้ครับ ด้านในนะครับก็จะมีในส่วนของตัวลิ้นชัก ส่วนตัวฝาข้างตรงนี้นะครับ เราก็สามารถยกมาประกอบกับทางด้านข้าง ซึ่งสามารถประกอบได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา อันนี้เดี๋ยวผมจะประกอบให้ชมกันฝั่งด้านขวาแล้วกันนะครับ แบบนี้ เราก็เอาในส่วนของตัวขาครับกางออกมาได้เลย ดึงแบบนี้เขาก็จะล็อกให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ เกิดว่าต้องการเก็บเราก็กดปลดล็อกตรงนี้ ตัวขานะครับก็จะเป็นเหล็ก <coughs> ยกนะครับ มาต่อกับเข้าตัวล็อกได้เลยนะ ก็คือเล็งให้ตรงรูแล้วก็เสียบเข้าไป เรียบร้อยครับทีนี้เราก็จะได้ในส่วนของตัวโต๊ะทำงานที่พร้อมจะช่วยในเรื่องของการใช้งานหรือว่าทำงานต่อเพิ่มได้อีกนอกจากที่เราจะใช้ได้แค่บนตู้ของมันเองแล้วนะครับก็ยังสามารถเสริมมาทางด้านข้างแบบนี้อีกตัววัสดุของเขานะครับที่เราเห็นสีเงินตรงนี้นะก็จะเป็นไม้ MDF ที่ปิดผิวด้วยอลูมิเนียมอีกทีหนึ่งข้อดีของการปิดผิวด้วยอลูมิเนียมอย่างนี้ก็คือมันเพิ่มในเรื่องของความทนทานแข็งแรงกว่าแบบลามิเนตหรือว่า PVC อยู่แล้วช่วยในเรื่องของการป้องกันการขีดข่วนพวกนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งมันเป็นรอยได้ยากและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้มันดูหรูแล้วก็ดูแพงเนี่ยซึ่งมันสวยแล้วก็ในเรื่องของการทนความร้อนทนสารเคมีแน่นอนว่าทนได้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไปใช้ในงานอู่ซ่อมรถอะไรต่างๆนะครับหรือว่าในงาน DIY อะไรก็ตามมันมีโอกาสที่จะโดนพวกสารเคมีน้ำมันอะไรต่างๆเงี้ยครับพวกอลูมิเนียมเนี้ยมันจะทนสารพวกนี้ได้ดีและก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันไม้บวมอะไรต่างๆได้อีกและก็ที่สำคัญก็คือสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีของการปิดผิวด้วยอลูมิเนียมแบบนี้ตรงขอบตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยเสริมในเรื่องของความแข็งแรงเวลาเราเคลื่อนย้ายบ่อยๆนะครับทนต่อแรงกระแทกอะไรต่างๆได้ส่วนตัวฐานล่างสุดเขาก็จะเสริมความแข็งแรงให้ด้วยแผ่นไม้อีกทีนึงเพิ่มในเรื่องของความแข็งแรงทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวลิ้นชักกันบ้างนะครับด้านหน้าก็จะมีเพจตัวแบรนด์ของ Techman แบบนี้เลยแล้วก็มีมือจับที่เป็นสแตนเลสแบบนี้ตัวลิ้นชักก็จะมีขนาดอยู่ที่ความจุประมาณ12 เซนนะในเรื่องของความสูงความกว้างทางด้านนี้นะอยู่ที่ 51.5 แล้วก็ทางด้านในจะอยู่ที่ 42 เซนประมาณนี้เลยในด้านของความจุของขนาดในเรื่องของตัวลิ้นชักก็จะมี3ตัวที่มีขนาดเท่ากันชั้นล่างสุดให้มาขนาดที่ใหญ่หน่อยลึกหน่อยก็ผมวัดให้ดูเลยตรงนี้ จะอยู่ที่ 24.5 เซนในด้านของความลึกนะขนาดความกว้างก็เท่ากับตัวด้านบนประมาณนี้ และก็ภายในตัวลิ้นชักของเขาเองแน่นอนว่าด้วยที่เขาออกแบบมาเป็นลักษณะเหมือนตัว file case หรือว่ากล่อง rack อย่างเงี้ยด้านในเขาก็จะมีตัวโฟมเพื่อช่วยการในเรื่องของการขนย้ายอะไรต่างๆได้ช่วย safety พวกเครื่องมือของเรานะครับเป็นโฟมกันกระแทก ในตัวของลิ้นชักเองนะครับด้วยที่มันเป็นลักษณะมันดูดกลับให้ก็เลยได้ในเรื่องของตัวระบบล็อกกันเปิดแบบไม่ได้ตั้งใจนะเวลาเราเคลื่อนย้ายนะครับหรือว่าเข็นตู้อะไรเงี้ยตู้มันเอียงมันอาจจะไหลได้แต่ตัวเนี้ยมันก็จะมีในเรื่องของตัวเนี้ยช่วยไว้อยู่เห็นไหมเกิดว่าดึงประมาณนี้ไม่ออกนะครับผมต้องออกแรงดึงแบบนี้เลยมันถึงจะไหลออกเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวลิ้นชักเองนะครับ มันก็ให้อิสระกับเรานะว่าเราจะดีไซน์ใส่อะไรแบบไหนก็แล้วแต่เราเลย ก็อาจจะใส่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมลอง test กันให้ดู อันนี้ก็เป็นชุดประแจของซานต้าผมก็เอามาวางมันได้ประมาณ2ล็อกอะไรเงี้ย ส่วนที่เหลือผมก็เอาโฟมยัดโฟมเราสามารถซื้อแยกมาได้ แล้วก็อาจจะตัดเสริมใส่พวกลูกบล็อกเอานะครับ ใครที่ไม่อยากใส่เป็นลักษณะเงี้ยซื้อโฟมมาแล้วก็ทำช่องตัดเอาเองทำอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราเลยนะครับว่าเราจะ DIY แบบไหน หรือบางคนก็อาจจะเอาไปใส่กับพวก เครื่องมือ ซึ่งก็ตัดโฟมเข้ารูปเอาลักษณะแบบนี้ก็ทำได้เช่นกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราลอง test กันให้ดูเฉยๆมันก็อาจจะไม่ perfect หรอกเพราะว่าเป็นส่วนที่เราลองทำเฉยๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะใส่แบบนี้ลักษณะประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็หาโฟมมาตัดใส่เนาะ ด้านล่างนะครับ ช่องว่างเขาค่อนข้างใหญ่ อันนี้ผมลองใส่ตัวบล็อกขนาด 1 นิ้วของ Makita ดูก็ใส่ได้ประมาณนี้เลยนะ ตัวนี้โคตรใหญ่เลยตัวใหม่ล่าสุดเขาโคตรหนักนะครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ อาจจะใส่พวกเครื่องมือเครื่องเป่าลมอะไรต่างๆนะ หรือใครจะใส่พวกโฟมอะไรยัดเข้าไปใส่เครื่องมือก็ทำได้เช่นกันนะครับก็โดยรวมกล่องเครื่องมือเคสตัวนี้ด้วยที่มันออกแบบมาเป็นสไตล์แบบ flight case หรือว่ากล่อง rack มันก็จะตอบโจทย์ได้หลายงานเลย อย่างเช่นพวกงานอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือก็สามารถยกตัวกล่องเครื่องมือตัวนี้ไปได้ หรือว่าจะเป็นงานซ่อมบำรุงภาคสนามนะครับก็สามารถยกตู้แบบนี้ไปได้เลย ด้วยที่ว่าความอเนกประสงค์ของมันนะครับก็คือเราสามารถเสริมตัว top โต๊ะตรงนี้มาได้เพิ่มอีกนะครับก็คือมันช่วยในเรื่องของการทำงานได้ค่อนข้างดีกว่าเดิมเยอะมากๆ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับในเรื่องของตัวตู้ Techman ตัวนี้นะใครที่สนใจอยู่ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บของ iTOOLMart ได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ